ไปที่หน้า Seller Center นะคะ ไปที่หน้า Seller Center เนาะ และเลือกสินค้านะคะ ไปที่หน้า Seller Center และเลือกสินค้า นะคะ พิมพ์หน่อย หรือจดก็ได้นะคะ หรือว่ามันยาวไม่ต้องจด พูดเลยเนาะ พูดเลยดีกว่าเนาะ ไปที่หน้า Seller Center และเลือกสินค้า พอเลือกสินค้าเสร็จเลือกที่จัดการสินค้า นะคะ เลือกที่จัดการสินค้า แล้วก็พอข้อ 2 คลิกเพิ่มสินค้าใหม่ คลิกเพิ่มสินค้าใหม่นะคะ และกรอกคุณลักษณะที่จำเป็น คุณลักษณะสินค้าที่จำเป็น จะมีป้ายกำกับระบุว่าจำเป็น จะมีป้ายกำกับระบุว่าจำเป็น เพื่อจำแนกคุณลักษณะทางเลือกที่มีอยู่ อัดเสียงไปเลย อัดเสียงไปเลย นะคะ จะมีป้ายกำกับระบุว่าจำเป็น เพื่อจำแนกคุณลักษณะที่มีอยู่นะคะ ข้อ 3 กรอกช่องคุณลักษณะจำเป็น นะคะ กรอกช่องคุณลักษณะที่จำเป็น โดยการเลือกจากตัวเลือกที่มีอยู่ในรายการแบบ drop down หรือป้อนข้อมูลด้วยตนเอง เลือกว่ามีข้อมูลเฉพาะจากเขาหรือเราจะป้อนเองนะคะ มันจะมีอยู่ช่องตัวเลือก เสร็จแล้วให้คลิกเผยแพร่ แค่นี้นะคะ แค่นี้รายการ 4 หัวข้อด้านบนจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ 4 รายการหัวข้อด้านบนจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ และต้องการจะลงขายได้อย่างไรนะคะ สมมุติใครที่ทำไปแล้วไม่ผ่านหรือว่าผ่านไปแล้วแล้วกลัวจะมีปัญหานะคะ ไปกดแก้ไขหรือ edit ไปกดแก้ไข พอกดแก้ไขเสร็จแล้วทำแบบข้อมูลด้านข้อมูลอันแรกตรงคุณลักษณะสินค้าแล้วทำการอัปเดต สำหรับคนที่ลงไปแล้วแล้วกลัวว่าสินค้านั้นจะมีการละเมิดทีหลัง